สวัสดีครับEP นี้ของแผ่นดินปลากัดนะครับ ก็เราจะลงเพาะปลากันนะครับ ประมาณ 10 คู่นะครับพอล็อตเก่านั้นก็หมดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับคร่าวๆเราก็เตรียมกันไว้นะครับ อันแรกนี่ก็จะเป็นเอาหายไปไหนแล้ว <laughs> เป็น Red Galaxy นะครับ ตัวผู้ อ้าวตัวผู้หาย อ๋ออยู่ข้างในครับอยู่ใต้ใบไม้นะครับเขามันกึกกึก ออกมาแล้วมองไม่เห็นนะครับ อันที่สองก็จะเป็น Star Tail นะครับ Red Star Tail นะครับ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยลงกันละนะครับ ตัวที่สามก็จะเป็น Nemo Multi นะครับคือตัวเมีย Nemo Multi นะครับ คอกที่สี่ก็เป็นตัวผู้ อันนี้ Multi เหมือนกันครับ Nemo Multi นะครับ ตัวเมียอยู่ตรงนี้ ครับ ข้อที่ห้าอันนี้ก็เป็น Yellow Base นะครับ ตัวผู้มันก็จะติดน้ำมันเยอะนะครับนี่ตัวเมีย ข้อต่อมาก็จะเป็น Yellow Base เหมือนกันนะครับ แต่ตัวผู้จะติดส้มเยอะหน่อย แล้วเครื่องมันสวย นะครับ ผมก็เลยเอาจับมาทำกัน นะครับ ข้อต่อมาก็จะเป็น Red Galaxy นะครับตัวผู้ตัวใหญ่ ตัวเมียนอนอยู่ก้น Red Galaxy นะครับ ข้อต่อมาจะเป็น อันนี้ Red Cop นะครับ ตัวผู้อยู่นี่ ตัวเมียอยู่นี่ ข้อต่อมาก็เป็น Nemo Multi นะครับนี่ตัวเมียหลังสวยใช่ตัวผู้อยู่นี่ตัวมาเริ่มเลย ข้อสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น Red Cop นะครับ10คอกพอดีเลย นะครับเราจะเป็นล็อตต่อไปของเรานะครับ อันนี้ก็เราเตรียมอ่างเตรียมอะไรไว้ละเตรียมน้ำไว้นะครับ เผื่อลูกออกมาก็ได้ อีก2 สัปดาห์ก็ลงอ่างนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย